ชวบ แฮปแฮป สวัสดีสวีดับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ยามเย็นของพีพีนะจ๊ะ วันนี้รถเพิ่งเข้ามาจากโชว์รูมเลยน้องนิว มาถึงปุ๊บ เรารีวิวเลยนะ ยิ่งกว่าปลาขึ้นจากกระชังเพื่อนๆสถานที่ตั้งนะครับ เราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะจ๊ะพระรามสองไม่ไกลไม่ไกล วันนี้อยู่กับน้องนิวนะครับ เรามีนะครับ รถสวยนางฟ้าเข้าบ้านหนึ่งคันเพื่อนๆ ใครตามหาอยู่ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคันนี้บอกเลยว่าหนึ่งในใจคุณอีกหนึ่งคันนะ วันนี้เรามี Toyota Innova นะเพื่อนๆนะ เป็นตัว G Good ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็น Executive ด้วยนะครับ ตอนป้ายแดงเนี่ยบอกเลยว่าสีนี้ไม่มีนะครับ เพื่อนๆนะ จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ เพื่อได้สีขาวพิเศษแบบนี้นะครับ ขาวเดิมโรงงานเลยนะฮะหัวกระจกมีไฟด้วยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยทุกกระเบียดนิ้ว เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนี่บอกเลยว่าไม่ต้องทำเลย สวยมากๆนะเพื่อนๆนะ อืม น้องนิวดูดิ อะไรจะสวยขนาดนี้ Toyota Innova ทะเบียนสวยด้วยนะแปดแปดเก้าเจ็ดเห็นไหมครับเก้าก็คือก้าวหน้านะก้าวหน้าเจ็ดเดินทางเก้าเดินทางไปหาตังค์เห็นไหมฮะตังค์สองตัวเลยเห็นไหมแปดสองตัวเพื่อนๆอย่างแหลมก็เลยทีเดียวเชียวเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัว G Good นะฮะแล้วก็เป็น Executive ด้วยนะ ครับผม แม่ตัวพิเศษที่มันช่างสวยงามจริงๆนะครับ สีสันถือว่าสวยมากๆนะริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยนะครับนิดเดียวไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะก็เลยทีเดียวเชียว กุญแจเนี่ย มีทั้งหมด สาม ชุดเลยนะเพื่อนๆ Amazing Thailand นะ เห็นไหมฮะ แม่สวยจริงๆครับ มาดูภายในดีกว่าครับจะมืดนะ ขอดูภายในหน่อยครับ น้องนี่นิวครับผม ภายในสวยสะอาดมากๆนะเพื่อนๆนะ ดูแผงประตูเลยครับน้องนิว นะฮะ ดูสีไขควงเลยฮะ สีครีมครับ เล่นคนเดียวนะฮะ
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน นี่ฮะ นี่ครับผม เดอะมอลล์ล็อกโรบินสันล็อกครับผม ดูนะครับสวยๆเลยนะครับซื้อกระจกนะครับ แล้วก็มีล็อกกระจกด้วยนะครับ แผงประตูแล้วก็เบาะเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเลยเพื่อนๆนะนี่ขนาดเย็นแล้วนะ ดูความเดิมเลยฮะ นอนในรถปะครับเนี่ยทำไมสะอาดได้ขนาดนี้ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย รถติดชึ่งเพื่อนๆ คอนโซลนี่สวยสะอาดจริงนะดูเลยฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้า กุญแจเนี่ยคือหนึ่งชุด นี่ก็คือสองชุด มีล็อกเทคด้วยนะ ตั้งแต่ป้ายแดงเพื่อนๆ คือตัวนี้นะฮะ ล็อกเบรกด้วยนะ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยทีเดียวเชียว สวยฮะ แล้วก็ดูหัวเกียร์นะครับ แล้วก็คอนโซลสวยด้วยว่าไงครับน้องนิวครับ
อันนี้กุญแจชุดที่สาม
เห็นถือแต่เมื่อกี้นะว่าไงนะ
อันนี้กุญแจชุดที่สามครับ แล้วก็มี number ของกุญแจด้วย
ขอดูหน่อยฮะ ล็อกเทคมีสามดอก กุญแจสำรองอีกหนึ่งดอก อ๋อมี number จากศูนย์ด้วยเนอะเพื่อนๆนะ book service ด้วย
ครบครับพี่
ตายแล้ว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 โอเคไหนๆก็มานะ ขอดูเล่มทะเบียนนิดนึง
ได้ครับ
เลยบอกว่าเป็นลำดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ขอดูนิดนึงฮะ นะครับบังไว้นิดนึงนะครับเป็น พี ดี พี เอ ครับน้องนิว ลำดับที่หนึ่งเลยเพื่อนๆ แม่เจ้าโว้ยโหยสวยจริงๆ ไปฝั่งหนุนกันแผงประตูข้างนี่สวยสะอาดทุกบานเลยนะเพื่อนๆนะ ใช้ยังไงครับเนี่ยจริงๆนี่เราไม่ได้ทำเลยเพื่อนๆนะ นี่มาจากสูตรก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับตื่นนอนแล้วสวยเลยครับ น้ำตาจะไหลนี่ฮะคอนโซลก็สวยสะอาดมากๆนะ จอที่เดิมมากๆเลยนะจากโตโยต้าเลยนะครับแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับผม โอเคสวยสะอาดเพื่อนๆดูดิ นี่สวยจริงๆนะเนี่ย สะอาดสะอาดมาก ดูดิเบาะเนี่ย แถวสองว่าไง อ้าวเมื่อกี้พี่เดอะมอลล์ล็อกไว้ฮะเปิดนิดนึงฮะ ดูเลยครับเพื่อนๆ นี่เอาหน้าถูยังได้เลยนะ สะอาดสะอาดอะไรขนาดนี้นะเบาะคู่หน้าด้านหลังก็ไม่มีขาดดูแผงหลังคาดีกว่าน้องนิว มีแอร์ด้านหลังด้วยนะเห็นบอกหน้าจอใช้ได้ด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อุ้ยยังแหลมอ่ะ
ใช้ได้หมดเลยครับ
อย่างเฟี้ยวแผงผ้าหลังคาเพื่อนๆสะอาดนี่คือขับเวลานั่งหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นิ้วไม่เคยไปจิ้มเลยใช่ไหม มันถึงไม่มีรอยเลยนะครับ พนักแขนก็ยังสวยงามนะ นี่บอกสวยจริงๆฮะนี่แถวที่สองใช่ไหมแถวสามเป็นไง ก็สวยเนาะ เห็นอยู่ ยกเบาะได้ด้วย มีพับชิ้นบนก่อนนะครับแล้วก็ยกท้ายขึ้นเอาเหมือน ซี อาร์ วี ใช่ไหมครับฝั่งนี้ทำได้ไหมขอดูนิดนึง
ได้ครับ
ยกด้านข้างก่อนใช่ไหมครับแล้วพับลงใช่ไหมน้องนิวแล้วก็ยกตัวสีดำนี่นะขึ้นชูแวะ มีพื้นที่เหลืออีกกว้างขว้างนะ สามารถพับได้ด้วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ยกได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวดูท้ายกันดีกว่า มาท้ายสักนิดนึง โหรถเดิมนะเนี่ย เดิมเฉียบเดิมเฉียบโช้คอัพใช้ได้ด้วยนะฮะ ปล่อยมือสบายเลยครับโช้คอัพเดิมๆนะครับอ๋อเบาะหลัง
ใช่ครับเมื่อกี้เราพับ
พอพับลงใช่ไหมแล้วก็ยกท้ายขึ้นได้ด้วยอ๋อดึงเชือกเข้าหาตัวนะครับแล้วก็อ๋อพับด้านข้างนะครับ
เอ่อเก็บของ
อ่ะฝั่งนี้ดึงฮะน้องนิวทำได้ไหม พับลงปุ๊บ
ดึงนี่ครับ
ดึงดึงเชือกเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็เกี่ยวด้านข้างไว้ อ่ะพี่ขอดูพื้นที่นิดหนึ่งฮะ นี่เพื่อนๆชวบ คุณนี่สะอาดนะเนี่ยนี่เรายังไม่ได้ดูดฝุ่นเลยเนาะ ก็กลัวว่าพอเปิดขึ้นมาจะเจอพวกเศษ เหรียญหรือเศษอะไรนะ โอ้นี่ใช้ยังไงครับเนี่ย เพื่อนๆ คืออะไรก่อนแล้วนี่สตาร์ทรถอยู่นะเนี่ย แอร์หลังนะสองตอนนะ อยู่นี่สวยจริงทำเล่นมันนะเนี่ยไฟเก่งใช่ไหม
ใช้ได้ครับ
อืม Amazing Thailand เพื่อนๆดูเลยฮะ ดูความเดิมเลยครับเนี่ย ผมถามหน่อยจะเจอรถแบบนี้สักกี่ครั้งครับเนี่ย เนี่ยฮะเดิมนะครับ ไล่ฝ้านะครับกระจกโลโก้โตโยต้านะครับ ดูแผงบนก่อนจะขอย่อนิดนึง เดิมอ่ะเพื่อนๆดูซอกมุมเลยฮะ ดูไฟเลยครับ ตายแล้ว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 ปะห้องเครื่องกันนี่นิวโหสวยจริงเพื่อนๆ แล้วเครื่องนี่เงียบนะฮะ นึกว่าไฮบริด เสียงฝากระโปรงก็ยังเพราะอยู่ดูเลยฮะ ตายแล้วไม่มีสีโป๊เลย รถเดิม ทุกกระเบียดนิ้ว ไฟหน้าก็ยังสวยอยู่น่าจะจอดในที่ร่มอะฮะรถลักษณะแบบนี้ครับไม่น่าจะสมบุกสมบันหรอกครับ เริ่มต้นจากเพจเลยนะเพื่อนๆนะ ซอกมุมไหนนี่นะฮะ แอล อาร์ นี่ครับยังอยู่นะเพื่อนๆนะ ดูรีวิวจบเนี่ยคือพร้อมซื้อได้เลยนะเพื่อนๆจริงๆไม่ต้องรีไม่ต้องรอนะคันนี้นะฮะ ดูดิครับ เอ บี เอส นะครับดูแต้มสีโรงงานนะฮะจากป้ายแดงยังอยู่เลยครับเนี่ยครับ นี่แปลว่าไม่เคยแงะแกะอะไรเลยนะเนี่ย เครื่องนี่เงียบกริบดูดิฮะ โอ้โหใหม่ไปไหมเนี่ย ลงไปในลูกสูบเลยดีไหม <laughs> ลงลงให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกูจะเดิมจริงนะเบรกไม่พัด ว่าน้ำนี่เลี่ยมเลยนะสติกเกอร์ ไม่รู้จะรีวิวอะไรละเอาว่าเดิมแล้วกันโอ้โหสภาพแบบนี้ฝากระโปรงนี่ใส่ปิ๊งเข้าหูเลยเพื่อนๆสองแสนกว่าบาทผมบอกเลยปีสิบเอ็ดนะครับมือเดียวป้ายแดงกุญแจสามดอก book service อยู่ครบลำดับที่หนึ่งนะฮะในเล่ม หาไม่ได้แล้วจ้ะผมบอกเลยมาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Toyota Innova ปีสองพันสิบเอ็ดออโต้มือเดียวป้ายแดงกุญแจแท้สามดอก book service ครบ ลืมบอกไปไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองเพื่อนๆ ดูเลยฮะ หน้าจอกลางใช้ได้เบาะเบิดสะอาดภายใน สวยจริงๆนั่งสักรอบดีกว่า เดี๋ยวรอขาเป็ดก่อน อ่ะวันนี้ไม่มีคนเล่นด้วย สักรอบดีกว่า สักหนึ่งรอบป่ะน้องนิว
ได้ครับ
มา ขับกลับเต็นท์เลยดีกว่า ตอนแรกนึกว่า จะรีวิวที่บ้านไม่ต้องเนาะเดี๋ยวเรากลับที่เต็นท์นั่นดีกว่านะครับ จริงๆเอากลับไปเนี่ยเราก็วางขายได้เลยเนาะแต่ไม่ต้องทำอะไรเลย มาสักหนึ่งรอบเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขับขี่ไปด้วยกันวันนี้ไม่ต้องขับครับ ก็เลยรีวิวได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยบรรยากาศชิลๆในยามเย็นนะครับแล้วพวงมาลัยนี่นุ่มมากเลยนิวนิ่มไหม
นิ่ม
เนาะ
นิ้วเดียวครับ
แค่นี้เรียกว่าไงฮะ โหน้ำตาจะไหลเบาๆได้ครับเดี๋ยวตกสระน้ำพอดีฮะนิ้วเดียวลูกยังเล็กด้วย คอนโซลสวยนะเพื่อนครับเมื่อกี้เราพับเบาะไว้นะครับ นี่ฮะก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับยังไม่ได้เอาลงแล้วก็ถือว่ากว้างขวางมากนะ นี่ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับเมื่อกี้แอบได้ยินอยู่ สองพัน รอบนะ central lock ก็รอบปกตินะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยรวมใช้ได้หมดนะเพื่อนๆนะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้เกือบทุกบานนะครับ
กี้ที่พี่บอกว่ากระจกไฟฟ้าใช้ได้เกือบทุกบานนะครับไม่ใช่ครับใช้ได้ทุกบานครับ
อ๋อไม่เกือบใช่ไหม
ไม่เกือบ
จริงๆนะ
มีบานนี้ใช้ได้แค่บานครึ่งครับ
กระจกแล้วไม่ใช่มะม่วงเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะโบนัสเดี๋ยวพี่ซื้อมีดโกนหนวดให้
จัดไป
นะครับ กลัวเดี๋ยวจะร้อนนะ
เดี๋ยวลูกค้าบอก
รถนี่ถือว่าเรียบร้อยนะแล้วก็หน้าจงหน้าจอแอร์เย็นนะแอร์ดิจิตอลนี่ปรับยี่สิบสองเลยนะเพื่อนนะยังรู้สึกเย็นเลยนะครับ เนี่ยก็ได้รถนะ นุ่มนะจริงๆ feel ดีนะเนี่ย แม่ มันช่างได้อารมณ์เหลือเกิน สองแสนกว่าบาทเพื่อนๆผมบอกเลยคันนี้ไฟแนนซ์จัดนี่เกินนะไฟแนนซ์ยอดได้จัดประมาณสามแสนกว่านะเพราะตัวนี้เป็นตัว G นะครับแล้วก็เป็น Executive ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยทีเดียวเชียวก็เป็นขาวพิเศษด้วยนะครับต่อป้ายแดงต้องเสียเงินเพิ่มนะหรือ ซี อาร์ วี คันขาวที่เราขายไปน้องนิวเนาะคันนั้นก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะครับต้องคันสีขาวแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่นิ่งมากนะจริงเนี่ยครับ เนี่ยฮะหกสิบแปดสิบร้อยแล้วนะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะกลับมาถึงเต็นท์รถโดยสวัสดิภาพนะครับ ทำไมมันช่าง นุ่มละมุนลิ้นแบบนี้ นี่รถมือเดียวจริงๆนะเนี่ย
มือเดียวพี่
นี่เราเมื่อกี้ถ้าจับสองมือนี่คือราคาตกเลยนะ
ครับ
ดีนะจับข้างเดียวถูกต้องนะฮะ มาถึงร้านโดยสวัสดีลูก
สวัสดีภาพ
กลับมาถึงร้านแล้วนะจ๊ะโอ้โหยามเย็นวันนี้นะครับวุ่นๆเลยอย่าลืมนะครับ โฟร์รันเนอร์ นะเพื่อนๆนะมาจับจองกันได้นะครับ Toyota Innova ของเราปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้มือเดียวป้ายแดงกุญแจสามชุด book service ครบลำดับที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ คันนี้ เท่าบาดี
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีน้องนิว
อันนี้จัดไปที่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ตุ้ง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 
ครับผม
ราคากลางพี่เช็คมาแล้วนะมีตั้งแต่สองแสนนิดๆนะครับจนถึงสองแสนแปด สองแสนเก้าเลยสองเก้าเก้าก็มีนะครับบางคันสามแสนต้นนะ
ใช่ ใช่ครับ
สภาพแบบนี้พี่บอกเลยว่าสองแสนกว่านี่ถูกมากๆสองแสนหกหมื่นห้าพันบาทออกรถ
หนึ่งพันบาทครับพี่
สบายๆเลยผ่อนไม่แพงนะสี่พันกว่าบาทนะครับมาจับจองกันเพื่อนๆนะครับ
ใช่ครับ ราคานี้ครบจบที่ พี พี ได้นะครับ
ไม่มีปัญหาเลยนะขอบคุณมาก
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆจะต้องเติมน้ำมันใช่ไหมพี่เอาไปเติมน้ำมันใช้แต่ที่นี่ไม่ต้องครับ
ครับ ทำไมครับ
ผมเติมให้ฟรีเต็มถังครับ
จับมือหน่อย
รีบรีบรีบมานะพี่
ทำไมป่าจริงๆเลยนะขอบคุณมากนะเจอต่อปีหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ